สวัสดีครับ คลิปในวันนี้ครับอาจจะมีบางคำนะครับที่ผมนั้นพูดไม่ชัดบ้างครับเพราะอยู่ดีๆครับนอนตื่นมาก็คออักเสบเฉยเลยครับ เลยทำให้การออกเสียงบางตัวนั้นอาจจะฟังดูไม่ชัดไปสักนิดนึงครับยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนสำหรับปัญหานี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวในวันนี้ครับของ The Obstacle is the Way หรือศาสตร์แห่งการแก้ปัญหานั้นก็จะมีเรื่องอยู่กับปัจจุบันหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าบริษัทที่ติดอันดับ Fortune 500 จำนวนมากกว่าครึ่งครับล้วนแต่ก่อตั้งขึ้นในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งบริษัทเหล่านี้ครับเพียงแค่เอ่ยชื่อครับคุณนั้นก็น่าจะคุ้นหูกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นนิตยสาร Fortune บริษัท FedEx บริษัท UPS บริษัท Walt Disney หรือแม้แต่บริษัท Microsoft บริษัททั้งหลายนี้ครับล้วนแต่ก่อตั้งขึ้นในช่วงเวลาของวิกฤตเศรษฐกิจทั้งสิ้นครับ และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้บริษัทเหล่านี้ครับกลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ทั้งที่ก่อตั้งในช่วงวิกฤตของเศรษฐกิจเรื่องราวในตอนนี้จะมีคำตอบมาให้คุณครับ และเรื่องที่2ครับเรื่องคิดนอกกรอบเรื่องราวของสตีฟ จ็อบส์ครับชายที่สามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้โดยการใช้วิธีการพื้นที่ความจริงที่ถูกบิดเบือนด้วยวิธีการนี้ของสตีฟ จ็อบส์ครับทำให้ข้อกฎเกณฑ์และก็ข้อจำกัดของคนทั่วไปนั้นไม่สามารถใช้ได้กับเขาซึ่งนี่ครับคือสาเหตุที่ทำให้ตัวของสตีฟ จ็อบส์นั้นสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งหมดในวันนี้ครับ และก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง gofx Grow Together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน และถ้าหากท่านใดครับสนใจจะเริ่มต้นอาชีพนักลงทุนก็สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ลิงก์ description ในวิดีโอนี้นะครับ เอาละครับหลังจากที่ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันไปแล้วครับเรามาฟังเรื่องราวของศาสตร์แห่งการแก้ปัญหาในตอนที่6ในวันนี้กันได้เลยครับ เรื่อง อยู่กับปัจจุบันผมอยากให้คุณครับลองสละเวลาสักนิดนึงครับเพื่อศึกษารายชื่อธุรกิจต่อไปนี้นะครับทุกแห่งครับล้วนก่อตั้งขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและวิกฤตเศรษฐกิจทั้งสิ้นครับ นิตยสาร Fortune ครับก่อตั้งขึ้นหลังจากตลาดหุ้นสหรัฐนั้นล่มลงในปี 1929 บริษัท FedEx ก่อตั้งขึ้นในช่วงวิกฤตราคาน้ำมันในปี 1973 บริษัท UPS ก่อตั้งขึ้นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 1907 บริษัท Walt Disney หลังจากบริษัทดำเนินกิจการมาได้ด้วยดีตลอด 11 เดือน เดือนต่อมาบริษัทนั้นก็ต้องเผชิญกับตลาดหุ้นสหรัฐล่มในปี 1929 บริษัท Hewlett Packard ก่อตั้งขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในปี 1935 บริษัทชาวชวาบส์ก่อตั้งขึ้นในช่วงตลาดหุ้นตกต่ำในปี 1974 บริษัท Standard Oil ของจอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์เขานั้นได้ซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นทั้งหมดเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Standard Oil จากนั้นก็ขึ้นมากุมบังเหียนบริษัทในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1865 ซึ่งในตอนนั้นครับถือเป็นปีสุดท้ายของสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกา บริษัทคัวร์สก่อตั้งขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในปี 1873 บริษัทคอสโคก่อตั้งขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยช่วงปลายทศวรรษปี 1970 บริษัทเลฟลอนก่อตั้งขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในปี 1932 บริษัท General Motors ก่อตั้งขึ้นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในปี 1907 บริษัท Procter & Gamble ก่อตั้งขึ้นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 1837 บริษัทสายการบิน United Airlines ก่อตั้งขึ้นในช่วงระหว่างเศรษฐกิจถดถอยเมื่อปี 1926 บริษัท Microsoft ก่อตั้งขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยในระหว่างปี 1973 ถึงปี 1975 และบริษัทสตาร์ทอัพอย่าง LinkedIn ก็ก่อตั้งขึ้นในปี 2002 หลังจากเกิดภาวะฟองสบู่ .com บริษัทส่วนใหญ่ที่ผมยกตัวอย่างมานี่ครับแทบไม่สนใจเลยครับว่าพวกเขานั้นก่อตั้งบริษัทขึ้นในช่วงวิกฤตครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์หรือเปล่า เพราะเหล่าผู้ก่อตั้งครับมัวแต่ยุ่งอยู่กับปัจจุบัน พวกเขานั้นกำลังง่วนอยู่กับการรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ พวกเขานั้นรู้ว่าตัวเองนั้นอยากจะทำอะไร รวมถึงแนวคิดดีๆที่ตัวเองนั้นเชื่อมั่น มีผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าจะขายได้ และรู้ว่าต้องหาเงินให้ได้มากพอที่จะจ่ายค่าจ้างพนักงาน แต่ในชีวิตจริงๆ คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราครับ คงไม่ชอบใจนักใช่ไหมครับ เมื่อต้องจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น เรานั้นมักจะพยายามค้นหาความหมายของมัน แล้วก็ประเมินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นยุติธรรมกับเราหรือเปล่า และมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือไม่ เรามักสังเกตว่าคนอื่นจัดการกับปัญหาของเขายังไง จากนั้นเราก็ได้แต่กังวลและก็สงสัยว่าทำไมตัวเองถึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหมือนที่คนอื่นๆทำได้ หรือไม่ก็เอาแต่คิดมากจนไม่เป็นอันทำอะไร เรียกได้ว่าถ้าเรานั้นเอาเวลามาลงมือแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้น ป่านนี้ปัญหานั้นก็คงคลี่คลายไปนานแล้ว เรื่องราวความสำเร็จอันน่าทึ่งทำให้คนส่วนใหญ่นั้นเข้าใจโลกของธุรกิจผิดเพี้ยนไปครับ ผู้คนเชื่อว่าบริษัทที่ยิ่งใหญ่นั้นก่อตั้งขึ้นในช่วงที่ทุกอย่างนั้นกำลังไปได้สวย แต่เรานั้นได้มองข้ามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับแต่ละบริษัทไป ความจริงแล้วครับ บริษัทที่ติดอันดับ Fortune 500 จำนวนมากกว่าครึ่งครับ ล้วนก่อตั้งขึ้น ตอนที่ตลาดหุ้นนั้นอยู่ในช่วงขาลง และภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั้งสิ้นครับ ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิดหรอกครับ มากกว่าครึ่งเลยทีเดียวละครับ ประเด็นที่ผมอยากจะบอกก็คือคนส่วนใหญ่นั้นเริ่มต้นจากติดลบครับ โดยที่พวกเขานั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่เขาเหล่านี้ครับก็กลับประสบความสำเร็จ นี่ไม่ใช่เรื่องของความไม่ยุติธรรมนะครับ แต่เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเป็นประจำครับ เคล็ดลับที่แท้จริงของคนที่เอาชนะช่วงเวลาวิกฤตได้ก็คือ พวกเขานั้นจัดการกับปัญหาแบบวันต่อวันนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับจงให้ความสำคัญกับปัจจุบันครับ ไม่ใช่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ในอนาคต บริษัทของคุณนั้นต้องนำอุปสรรคที่เกิดขึ้นรอบด้านมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ คนที่มีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการเปรียบได้เสมือนกับสัตว์นักล่านี่แหละครับ ที่จะไม่ยอมเสียเวลาครุ่นคิดขณะที่เจอเหยื่อแต่จะกระโดดตะครุบเอาไว้ในทันทีที่มีโอกาส สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้ครับยกเว้นมนุษย์ล้วนมองสิ่งรอบตัวอย่างที่มันเป็นจริง ๆ ปัญหาหลักของมนุษย์เราครับจึงเป็นการที่เรานั้นพยายามหาความหมายของทุกๆสิ่ง เรามักจะอยากรู้ว่าทำไมสิ่งนั้นสิ่งนี้จึงเป็นแบบนั้นเรียกได้ว่าเรานั้นให้ความสำคัญกับสาเหตุมากที่สุดแต่ตัวของลาฟวันโดเอเมอร์สันได้กล่าวถึงประเด็นนี้เอาไว้อย่างน่าคิดมากครับ ตัวของเอเมอร์สันนั้นกล่าวว่าเรานั้นไม่อาจเสียเวลาทั้งวันไปกับการหาสาเหตุได้ดังนั้นอย่ามัวเสียเวลาเลยครับ มันไม่สำคัญครับว่าเวลาณปัจจุบันนั้นจะเหมาะแก่การใช้ชีวิตหรือเปล่าไม่สำคัญครับว่าคุณนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่หางานได้ง่ายหรือยากและก็ไม่สำคัญด้วยว่าอุปสรรคที่คุณกำลังเจออยู่เป็นภัยคุกคามหรือภาระอันหนักหน่วง สิ่งสำคัญที่สุดคือความจริงที่ว่าปัจจุบันก็คือปัจจุบันครับผลลัพธ์ของปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึงครับและก็อย่าลืมครับว่าเรานั้นอาศัยอยู่ในปัจจุบัน ยิ่งเราเปิดใจยอมรับเรื่องนี้ได้มากเท่าไหร่ครับเรานั้นก็ยิ่งสามารถจัดการแล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหาได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นครับคุณจึงควรมองปัญหาที่เผชิญอยู่ให้เป็นโอกาสที่จะได้จดจ่อกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เพื่อที่คุณนั้นจะได้เรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในแบบที่มันเป็นแล้วก็ปล่อยสถานการณ์ที่ไร้ซึ่งหนทางให้เป็นเรื่องของอนาคตและสิ่งต่างๆนั้นก็จะชัดเจนขึ้นเองมีวิธีต่างๆมากมายครับที่ช่วยให้เรานั้นอยู่กับปัจจุบันเช่นออกกำลังกายอย่างหักโหมไม่ติดต่อกับผู้คนสักพักเดินเล่นในสวนสาธารณะนั่งสมาธิหรือเลี้ยงสุนัข กิจกรรมเหล่านี้ครับล้วนย้ำเตือนให้คุณนั้นรู้ว่าปัจจุบันคือช่วงเวลาที่ดีแค่ไหนลองทำกิจกรรมดังกล่าวหรือกิจกรรมอื่นๆดูนะครับแล้วคุณนั้นจะค้นพบวิธีที่เหมาะสมสำหรับตัวคุณเองแต่ที่แน่ๆครับการบอกตัวเองว่าเอาละโอเคฉันจะอยู่กับปัจจุบัน แค่นั้นมันไม่เพียงพอครับคุณต้องฝึกฝนด้วยนะครับคุณนั้นต้องมีสติครับเมื่อรู้สึกว่าจิตใจของคุณนั้นกำลังล่องลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไปไกลครับโยนความคิดที่ทำให้คุณวอกแวกทิ้งไปให้หมดและปล่อยให้สิ่งที่ดำเนินไปด้วยดีอยู่แล้วเป็นไปตามธรรมชาติไม่ว่าคุณจะอยากยื่นมือเข้าไปแทรกแซงมากแค่ไหนก็ตาม การอยู่กับปัจจุบันจะกลายเป็นเรื่องง่ายครับหากคุณคิดว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นช่วยตัดทางเลือกที่ไม่ดีทิ้งไปมากกว่าจะจำกัดทางเลือกของคุณจำเอาไว้เสมอนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตครับแต่เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นครับจงให้ความสำคัญกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าอย่าพยายามมองหาความหมายของมันหรือหาคำตอบว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้น มันมีปัญหามากมายเหลือเกินครับที่รอให้คุณนั้นจัดการอยู่ในตอนนี้และมันก็สำคัญกว่าเรื่องกังวลใจที่ยังไม่เกิดขึ้นไปไหนๆ เรื่องคิดนอกกรอบ F. Scott Fitzgerald ครับเคยกล่าวเอาไว้ว่าอัจฉริยะหมายถึงความสามารถในการทำสิ่งที่คิดกลายเป็นจริงไม่มีคำนิยามอื่นใดที่ดีกว่านี้อีกแล้วตัวของสตีฟ จ็อบส์ครับมีชื่อเสียงโด่งดังจากสิ่งที่เหล่าสาวกเรียกว่าพื้นที่ความจริงที่ถูกบิดเบือน โดยเป็นการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์สร้างแรงจูงใจ แรงกระตุ้นที่ตรงจุด และความทะเยอทะยาน ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนี้ครับทำให้คำพูดอย่างทำไม่ได้หรอก หรือเราต้องใช้เวลามากกว่านี้ กลายเป็นเรื่องเหลวไหลสำหรับเขาครับ ตัวของจ็อบนั้นเรียนรู้ตั้งแต่หนุ่มครับว่าความเป็นจริงนั้นได้ถูกตีกรอบเอาไว้อย่างผิดๆครับ ด้วยกฎเกณฑ์และก็ข้อจำกัดที่มนุษย์นั้นได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ ด้วยสาเหตุนี้ครับตัวของจ็อบจึงมีแนวคิดที่กล้าบ้าบิ่นกว่าคนอื่นสำหรับจ็อบแล้วครับหากนำวิสัยทัศน์และก็วัฒนธรรมในการทำงานที่ดีเข้ามาใช้ในที่ทำงาน แนวคิดต่างๆ ก็จะมีโอกาสกลายเป็นจริงมากขึ้นครับ ตัวอย่างนะครับ ตอนนั้นครับในระหว่างการออกแบบเมาส์รุ่นใหม่ครับสำหรับคอมพิวเตอร์รุ่นแรกๆของ Apple ตัวของจ็อบนั้นคาดหวังเอาไว้สูงมากครับ เขานั้นต้องการให้เมาส์รุ่นนี้ครับเคลื่อนไหวได้อย่างลื่นไหลทุกทิศทาง ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าอันแปลกใหม่สำหรับเมาส์ในยุคนั้นมากครับ แต่หัวหน้าทีมวิศวกรครับกลับได้รับคำท้วงติงจากนักออกแบบคนหนึ่งในทีมว่าเมาส์แบบนี้มีต้นทุนสูงจนไม่มีทางทำกำไรได้ เขาชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่จ็อบวาดฝันเอาไว้นั้น มันไม่อิงกับหลักความเป็นจริงเลย และก็จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ในวันถัดมาครับเมื่อหัวหน้าทีมวิศวกรมาถึงที่ทำงานครับ เขานั้นก็ได้รับแจ้งว่าจ็อบนั้นไล่นักออกแบบคนนั้นออกไปแล้ว และเมื่อนักออกแบบคนใหม่มาถึงครับ ประโยคแรกที่เขาพูดก็คือ ผมออกแบบเมาส์ที่คุณต้องการได้ นี่คือมุมมองที่จ็อบมีต่อการทำงานครับ เขาเชื่อว่าคนทำงานนั้นต้องมีความยืดหยุ่น ความมุ่งมั่น และก็ความมั่นใจในตัวเอง มุมมองแบบนี้ครับไม่ได้มีไว้เพื่อหลอกตัวเองหรือคนอื่นนะครับ แต่มีไว้เพื่อช่วยให้เขานั้นบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ครับ ตัวของจ็อบนั้นเข้าใจดีครับว่าถ้าหากตั้งเป้าเอาไว้ต่ำก็เท่ากับว่ายอมรับความสำเร็จในระดับทั่วๆไป แต่ถ้าหากเขานั้นตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงๆ เมื่อทุกอย่างดำเนินไปอย่างเหมาะสม เขานั้นก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ยอดเยี่ยมเหนือความคาดหมายของผู้คนได้ ตัวของจ็อบนั้นเปรียบได้กับนโปเลียนครับที่ประกาศก้าวต่อหน้าทหารของตัวเองว่า แม้เทือกเขาแอลป์ก็ไม่อาจขัดขวางชัยชนะของเราได้สำหรับคนธรรมดาอย่างเราแล้วครับ ความมั่นใจแบบเดียวกันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาได้ง่ายๆครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้ เพราะคนรอบข้างของเรานั้นมักจะบอกให้เรานั้นมองโลกตามความเป็นจริง ไม่แหกคอก ไม่หาเรื่องใส่ตัวหรืออะไรทำนองนั้นครับ ความเชื่อเหล่านี้นี่เองครับกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ เมื่อเรานั้นอยากจะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เรานั้นจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีทางทำได้แน่ๆ แม้ว่าความรู้สึกดังกล่าวนั้นแทบจะไม่มีผลกับความยากง่ายที่แท้จริงของเป้าหมายเลยก็ตาม มุมมองนั้นเป็นปัจจัยสำคัญมากครับที่กำหนดว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะสำเร็จหรือล้มเหลว พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณเชื่อว่าอุปสรรคจะเกิดขึ้นจนทำให้คุณนั้นไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ สุดท้ายคุณนั้นก็จะทำให้สำเร็จจริงๆ คุณลองนึกถึงเหล่าศิลปินดูสิครับ คนเหล่านี้นั้นมีวิสัยทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งจะช่วยให้ศิลปะนั้นก้าวไปข้างหน้าอีกขั้น ตัวอย่างครับ จิตรกรเอกอย่างคาราวัจโจ ที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องทึ่งด้วยผลงานชิ้นโบแดงของเขา และมันก็เปลี่ยนสิ่งที่ผู้คนเคยคิดว่าเป็นไปได้ หรือเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงครับ หรือไม่ก็ลองนึกถึงบรรดานักคิดนักเขียน หรือศิลปินชื่อดังคนอื่นๆในประวัติศาสตร์ แล้วคุณก็จะเห็นว่าพวกเขานั้นสร้างความเปลี่ยนแปลงทำนองเดียวกันเอาไว้มากแค่ไหน นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราจึงไม่ควรเชื่อในสิ่งที่คนอื่นบอกมากจนเกินไป รวมถึงเสียงในหัวของเราด้วยนะครับ ถ้าหากคุณเชื่อจนหมดใจครับ คุณนั้นก็จะพบว่าตัวเองนั้นไม่อาจบรรลุเป้าหมายใดๆได้เลย ดังนั้นครับสิ่งที่คุณควรทำก็คือ เปิดใจครับแล้วก็ตั้งคำถาม แน่นอนแล้วครับว่าคนเรานั้นไม่อาจควบคุมความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้ แต่ถึงอย่างนั้นครับ มุมมองของเราก็สามารถมีอิทธิพลเหนือความเป็นจริงได้ เอาละครับเราย้อนกลับไปเรื่องของสตีฟ จ็อบส์กันอีกครั้งหนึ่งครับ ในเวลานั้นครับ1สัปดาห์ก่อนที่เครื่อง Macintosh จะถึงกำหนดวางตลาดเหล่าวิศวกรบอกกับจ็อบว่าพวกเขานั้นไม่สามารถทำงานให้เสร็จทันกำหนดการเดิมได้ครับ พวกเขานั้นอธิบายผ่านการประชุมทางไกลที่จัดขึ้นโดยฉุกละหุกว่า ต้องการเวลาอีก2สัปดาห์เพื่อให้ทุกอย่างนั้นเรียบร้อย แต่ตัวของจ็อบนั้นกลับตอบอย่างใจเย็นครับว่าหากทีมวิศวกรสามารถทำงานนี้เสร็จภายใน2สัปดาห์ พวกเขาก็ย่อมสามารถทำงานนี้ได้ภายใน1สัปดาห์ ตามกำหนดการเดิมเช่นกัน เพราะเวลาที่เพิ่มขึ้นเพียงแค่1สัปดาห์นั้นไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากนัก ที่สำคัญไปกว่านั้น ถ้าหากทีมงานสามารถร่วมแรงร่วมใจกันสร้างผลงานได้ดีเยี่ยมจนมาถึงขั้นนี้ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเขาจะไม่วางตลาดตามกำหนดการเดิม ซึ่งก็คือวันที่ 16 มกราคม เมื่อได้ยินดังนั้นครับ ทีมวิศวกรนั้นจึงช่วยกันเร่งมือครับ และก็ทำตามเป้าหมายเดิมได้ในที่สุด นี่ครับนับว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ความมุ่งมั่นของจ็อบกระตุ้นให้ทีมงานนั้นทำสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ทีนี้ครับลองนึกถึงสิ่งที่คุณกับผมครับทำเวลาที่ต้องรับมือกับงานที่มีกำหนดส่งกระชั้นชิดดูสิครับ เราน่ามักก่นด่าใช่ไหมครับกดเป็นฟืนเป็นไฟแล้วก็ตั้งคำถามในทำนองที่ว่าทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงทำเพื่ออะไรและคิดว่าฉันเป็นใครเรียกได้ว่าเราเอาแต่รู้สึกแย่แล้วก็ระบายอารมณ์โดยที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย แน่นอนครับว่าความรู้สึกไม่พอใจแบบนี้ครับไม่ช่วยให้คุณนั้นทำงานเสร็จทันตามกำหนดซึ่งต่างจากการที่จ็อบนั้นกระตุ้นทีมงานของเขาให้ทำสำเร็จตามเป้าหมายตัวของจ็อบนั้นไม่ชอบคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองนั้นสามารถบรรลุเป้าหมายได้ครับถึงแม้บางครั้งครับข้อเรียกร้องของเขาจะดูไม่ยุติธรรมน่าอึดอัดใจหรือทะเยอทะยานมากเกินไปก็ตาม เรื่องนี้ครับสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในผลิตภัณฑ์อันแปลกใหม่และก็ล้ำสมัยที่จ็อบคิดค้นขึ้น เขานั้นเอาชนะสิ่งที่คนอื่นๆพากันมองว่าเป็นข้อจำกัดที่ยากจะรับมือจนในที่สุดครับก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่แปลกใหม่ได้สำเร็จไม่มีใครเชื่อว่า Apple นั้นจะสามารถผลิตสินค้าที่วางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ อันที่จริงแล้วนะครับตัวของจ็อบนั้นเคยถูกบีบให้ออกจากบริษัทในปี 1985 เพราะคณะกรรมการบริษัทในขณะนั้นครับคิดว่าการที่ Apple ผลาญงบประมาณไปกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อผู้บริโภคนั้นเป็นเรื่องที่ไร้สติและก็แน่นอนครับว่าพวกเขาเหล่านั้นคิดผิดถนัดตัวของจ็อบนั้นเรียนรู้ครับที่จะปฏิเสธคำคัดค้านของคนรอบตัวเพราะเขารู้ว่าคำคัดค้านเหล่านั้นครับเกิดขึ้นจากความกลัวตอนที่จ็อบครับสั่งทำกระจกแบบพิเศษเพื่อใช้เป็นหน้าจอ iPhone รุ่นแรกของบริษัทโรงงานผู้ผลิตครับถึงกับตกตะลึงกับกำหนดการที่กระชั้นชิดของ Apple ครับแล้วก็ตอบกลับในทันทีว่า โอ้โหคุณทางโรงงานผลิตไม่ทันแน่ตัวของจ็อบนั้นจึงตอบกลับไปว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกคุณทำได้แน่นอน ลองคิดหาวิธีดูผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่ โรงงานผู้ผลิตครับจึงใช้เวลาตลอดทั้งคืนเพื่อแปลงโฉมโรงงานให้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตกระจกขนาดใหญ่และภายในเวลา 6 เดือนต่อมาครับโรงงานนั้นก็สามารถผลิตกระจกได้เพียงพอต่อความต้องการในการผลิต iPhone รอบแรกแนวทางเหล่านี้ของจ็อบครับช่างขัดแย้งกับสิ่งที่เรานั้นได้รับการสั่งสอนให้ทำอย่างสิ้นเชิงครับเช่นหัดมองโลกตามความเป็นจริงบ้างเราต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างหรือคนเรานั้นต้องรู้จักประนีประนอมบ้าง ปัญหาก็คือเรานั้นไม่เคยถามตัวเองครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคนอื่นคิดผิดหรือหากความคิดของคนส่วนใหญ่นั้นล้าสมัยเกินไป สิ่งเหล่านี้นี่เองครับที่ทำให้เรานั้นไม่ก้าวหน้าไปไหน ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนั้นมักจะเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าพวกเขานั้นสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆจากความว่างเปล่าได้สำหรับคนกลุ่มนี้ครับการได้ทำสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนนั้นถือเป็นโอกาสที่ดีมากครับและเมื่อต้องทำสิ่งที่ดูยากเกินความสามารถพวกเขานั้นก็จะมองว่ามันเป็นโอกาสในการพิสูจน์ความสามารถของตัวเองและจะทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายทั้งหมดที่มีเพื่อทำให้สำเร็จไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะยากเย็นแสนเข็ญเพียงใดก็ตามคนประเภทนี้ครับมองว่าอุปสรรคนั้นคือโอกาสเพราะพวกเขานั้นรู้ดีว่าคนเรานั้นจะมีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดเมื่อต้องต่อสู้แบบหลังชนฝา และนั่นก็คือที่มาของสุดยอดแนวคิดทั้งหลายของมนุษย์ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่ออุปสรรคนั้นช่วยเผยให้เห็นหนทางเลือกใหม่ๆจบตอนที่ 6 ก่อนจากกันครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าคุณชอบเรื่องไหนในตอนนี้มากที่สุดและเรื่องราวในตอนนี้นั้นได้สร้างแรงบันดาลใจดีๆอะไรให้กับคุณบ้างยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมสวัสดีครับ